อัญเชิญพระวจนะในหัวข้อโห่ร้องด้วยความชื่นบาน พระวจนะที่มาถึงเราทั้งหลายปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 65 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 13 ความว่า ข้าแต่พระเจ้าในสิโยนการสรรเสริญควรแก่พระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงสดับคำอธิษฐานเขาจะทำการแก้บนแก่พระองค์ มนุษย์ทั้งสิ้นจะมาอย่างพระองค์ เนื่องด้วยบาปเมื่อการละเมิดของข้าพระองค์ทั้งหลายชนะข้าพระองค์ พระองค์ก็ทรงอภัยให้ สุขจริงหนอผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ ให้พำนักอยู่ในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอิบด้วยความดีแห่งพระนิเวศของพระองค์ คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยการช่วยกู้โดยกิจการที่น่าครั่นครามพระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของที่สิ้นสุดปลายทั้งปวงของแผ่นดินโลกและของทะเลที่ไกลโพ้น พระองค์ผู้ทรงสถาปนาภูเขาด้วยพระกำลังของพระองค์ ทรงคาดพระองค์ไว้ด้วยอานุภาพ ผู้ทรงระงับเสียงอึงคนึงของทะเลเสียงอึงคนึงของคลื่นทะเล เสียงโกลาหลของชาวประเทศทั้งหลาย ผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินโลกไกลโพ้นจึงเกรงกลัวต่อหมายสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้เช้าขึ้นและเย็นลงกู่ก้องด้วยความชื่นบาน พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลกและทรงรดน้ำ พระองค์ทรงกระทำให้อุดมยิ่งแม่น้ำของพระเจ้ามีน้ำเต็มพระองค์ทรงจัดหาข้าวให้ เพราะทรงจัดเตรียมโลกไว้เช่นนั้นแหละพระองค์ทรงรดน้ำตามรอยไถของมันอย่างอุดมและให้ขี้ไถราบลง ให้อ่อนละมุนด้วยฝน และทรงอวยพรผลิตผลของมัน พระองค์ให้ปีเป็นยอดด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็หยดย้อยเนินเขาคาดเอวด้วยความชื่นบาน ป่าพงห่มด้วยฝูงแพะแกะภูเขาพลาวไปด้วยข้าว เขาโห่ร้องและร้องเพลงพร้อมกันด้วยความชื่นบาน
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พี่น้องมีความสุขดีไหมครับ เป็นคำถามแบบปิดนะครับใช่หรือไม่เท่านั้นเอง หวังว่าทุกท่านมีความสุขนะครับ เราหลายๆคนก็ปรารถนาที่จะมีความสุขคนที่เชียร์กีฬาช่วงนี้ก็อยากจะให้วอลเลย์บอลทีมหญิงทีมชาติไทยก็ชนะใช่ไหมครับแต่พอเล่นในบ้านนะแพ้รวดเลยใช่ไหมครับ คืนนี้ก็จะมีฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนัดชิงชนะเลิศ แต่ผมไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านเชียร์2ทีมนี้หรือไม่ คนที่เชียร์ก็ลุ้นที่จะ มีความสุขถ้าทีมที่ตัวเองเชียร์ชนะ มีเรื่องเล่าว่ามีชาย3คนนะครับ เขาคุยกันเรื่องของความสุขของคนอื่นว่า คนหนึ่งเนี่ยเป็นนักเลงอีกคนที่2เป็นนักพนันคนที่3เป็นนักการเมืองที่คอร์รัปชัน ขณะที่นั่งเครื่องบิน บินอยู่บนกรุงเทพกำลังจะลงจอดที่สนามบิน เขาก็คุยกันว่าคุณรู้ไหม ถ้า ผม โยนแบงค์ 1,000 ลงไปเนี่ยข้างล่าง คนข้างล่าง1คน จะมีความสุขเพราะว่าได้รับแบงค์นี้ อีกคนก็เกทับครับคุณให้คนมีความสุขแค่คนเดียวเองเหรอ ถ้าเป็นผมนะผมจะให้ แบงค์500ลงไป อย่างน้อยก็มี2คน มีความสุขได้เยอะกว่าคนอีก อีกคนหนึ่ง ที่เป็น นักการเมืองบอกว่า ผมจะโยน เหรียญ10ลงไปดีกว่า อย่างน้อยมีตั้ง100คน ที่จะมีความสุข แล้วนักบินก็หันมาบอกกับ พวกเขาว่า ขอโทษครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะถีบพวกคุณลงทั้ง3คน คนไทยทั้ง67ล้านคนคงจะมีความสุขอีกเยอะ นะ เพราะว่า เมื่อเราฟังดูแล้วนะครับก็เหมือนกับว่า คนเรานั้นปรารถนาเรื่องของความสุขทุกๆเช้า นะครับเราส่งความสุขให้แก่กันทางไลน์ขอให้มีความสุขขอให้รวยขอให้มีเงินเยอะๆขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แต่ส่วนใหญ่คำอวยพรมักจะเป็นขอให้มีเงินมากกว่า นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนปรารถนาแต่พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ได้ บอกกับเราว่าความสุขของ คนของพระเจ้าคนที่นมัสการพระเจ้านั่นคือเขาจะมีชีวิตที่ ปรารถนาในการแสวงหาที่จะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเป็นโอกาสที่เขาจะได้พบกับพระเจ้าและการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา พระธรรมสดุดีบทนี้นะครับใช้ในการร้องในเพลงในเทศกาลเก็บเกี่ยว ผลแรก ที่พวกเขายื่นถวายแด่พระเจ้าเมื่อฟังผู้ปกครองอัญเชิญเมื่อสักครู่นะครับทำให้ผมเคลิบเคลิ้มไปกับ เรือกสวนไร่นาเพราะผมเติบโตมากับเป็นการเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา ครับเห็นภาพหลายๆภาพตอนที่ ดินพระวจนะของพระเจ้าตอนท้ายที่ไปถึง การกลบขี้ไถให้มันราบลงทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กๆที่ผมไป จับปลาตามรถไถหรือว่าควายที่มันไถ ที่เขากำลังไถนานะครับกำลังปาดหน้าดินเพื่อจะเตรียมปลูกข้าวขณะที่รถไถนาหรือว่า กระบือที่มัน ลากคลากไปเพื่อให้หน้าดินนั้นเรียบนั้นนะครับมันก็จะมีปลาที่ ว่ายแหวกว่ายน้ำโคลนออกมาเราก็มี อุปกรณ์ในการตักแล้วก็ตักแย่งกันตักมันสนุกมาก ไม่ทราบว่าพี่น้องเคยเห็น ชาวนาที่เขากำลังหาปลาหรือว่าคนที่ หาปลาตามที่ทุ่งนาไหมครับ ถ้าเคยนะครับเราจะเห็นภาพแบบนั้นตามๆกันไปขณะที่ เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ กษัตริย์ดาวิดเองเป็นผู้ที่มีความปรารถนาที่จะ เข้าพบกับพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้าเพราะว่าในพระนิเวศของพระเจ้านั้นท่านจะได้พบกับ การ ทรงชำระในความผิดบาป จะได้พบกับพระเจ้าในฤทธานุภาพอันเหนือธรรมชาติของพระเจ้าที่ทำให้มนุษย์นั้นได้สำแดงที่พระเจ้าได้สำแดงให้กับเขาทั้งหลายได้เห็นผ่านทางธรรมชาติผ่านทางอาชีพการงาน ผ่านทาง ชีวิตประจำวันของพวกเขานั้นการสรรเสริญพระราชกิจอันครั่นคร้ามของพระเจ้านั้น ทำให้ทุกมุมโลก ปรารถนาที่จะเข้ามาเฝ้าพระเจ้า และในตอนท้ายของพระธรรมบทนี้จึงบอกว่าเขาโห่ร้องด้วย เสียงอันดังสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นบานสรรเสริญพระเจ้าประการที่หนึ่งครับพระพรของพระเจ้าในพระนิเวศ ในข้อที่1ถึงข้อที่4บทเพลงสรรเสริญนี้ จึงร้องด้วยเสียงชื่นบานในพระนิเวศของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้านะครับในการนมัสการของเราถ้าพี่น้องได้ยืนอยู่บนเวทีนี้แล้วมองลงไปขณะที่ ทุกท่าน ผู้นมัสการพระเจ้าร้องเพลงนะครับใบหน้าของท่านนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นแสดงว่าท่าน มีความสุขและยิ่งกว่านั้นมีสันติสุขในพระเจ้าที่เราได้นมัสการได้สรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงอภัยโทษบาป พระพรของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในพระนิเวศของพระองค์นั้นเราได้รับการชำระนั่นพื้นฐานของคนในพระคัมภีร์เดิมนั้นเขาจะ ได้รับการอภัยโทษบาปได้เข้าสู่พิธีในการ ชำระ โทษบาปนั้นในพระนิเวศหรือว่าในพระวิหารของพระเจ้าในพระพลาของพระเจ้าที่ปุโรหิตใช้เครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า เขาถูกนำมาใกล้จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและทำให้เกิดความพึงพอใจนั่นเขาจึงรู้สึกว่ามีความสุขเพราะพระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาเมื่อเขามาอยู่ใกล้พระนิเวศของพระเจ้าในข้อที่4จึงบอกว่าสุขจริงหนอผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ ให้พำนักอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอิบด้วยของดีแห่งพระนิเวศของพระองค์คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ ปุโรหิตดำรงชีวิตด้วยเครื่อง ถวายบูชาที่เสร็จจากการเครื่องบูชาแล้วจากการถวายบูชาแล้วนั้น เขาจึงได้รับความอิ่มเอิบและในพระนิเวศของพระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้านั้นมีการเฉลิมฉลอง ระบบเครื่องสัตวบูชาซึ่งนำทำการชำระความบาปของประชากรของพระเจ้าในพระวิหารนั้น แม้ว่าสิ่งที่ประชาชนได้ ปรารถนา และยิ่งกว่านั้น ในพระวิหารนั้น เป็นการ พบปะของพระเจ้าที่พระองค์ทรงพบปะประชากรของพระองค์ และเขาก็จะพบกับความดีของพระเจ้าเขาได้มีโอกาสมาสามัคคีธรรมมาชุมนุมกัน และทั้งสิ้นนี้ก็ไม่ใช่โดยความดีที่เขากระทำหรือว่าโดย อาชีพการงานของแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยพระคุณของพระเจ้า แม้กระทั่งมหาปุโรหิตเองที่เป็นมนุษย์ เขาก็ยังต้องชำระความผิดบาปของตนเอง และ ต้องการรับการอภัยโทษจากพระเจ้า เนื่องจาก เพราะโดยที่จะใช้โลหิตของเลือดหรือว่าเลือดของสัตว์มาอภัยโทษบาปแก่พวกเขานั่นเองการอภัยโทษบาปนั้นจึงใช้เลือด ซึ่งเป็นเครื่องมือหรือว่าแทนเป็นเครื่องหมายแทนชีวิตของผู้ที่ทำผิดต่อพระเจ้า ถ้าไม่มีเลือดไหลออกก็จะไม่มีการ ให้อภัยโทษบาปเลย กษัตริย์ดาวิดจึงได้กล่าวว่าบุคคลที่ได้รับการอภัยการละเมิดแล้วก็เป็นสุขคือผู้ที่กลบเกลื่อนบาปให้นั้นบุคคลซึ่งพระเจ้ามิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุขคือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในใจของเขา นั่นเอง จึงมีความปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า ในพระนิเวศของพระองค์นี่เป็นพระพร และเป็นพระพรมาสู่ยุคต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน เราจึงพบว่าในพิธีมหาสนิทนั้นก็มีความหมายเช่นเดียวกันคือการที่เราระลึกถึงการไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงไถ่ชีวิตของเราทั้งหลาย โดยการตายบนไม้กางเขน เป็นความหมายเช่นเดียวกันกับพระคัมภีร์เดิมในการหลั่งโลหิตหรือว่าการหลั่งเลือดเพื่อจะนำประชากรของพระเจ้านั้น กลับมาสู่พระองค์ และเขาทั้งหลายได้รับการคืนดีแก่กันและกันและพระเจ้าก็ตรัสกับพวกเขา ทางคำเทศนาที่จะแม้ว่าจะหลากหลายรูปแบบแต่ก็เพื่อการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าของประชากรของพระองค์ และก็จะส่งผลกลับมายังพระเจ้านั่นก็คือว่าประชากรของพระเจ้านั้น จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์และจะมีชีวิตที่สรรเสริญพระองค์ ระหว่าง ที่เขาไม่ได้มาชุมนุมกันนั้นดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวได้ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่5ข้อ16บอกว่า เมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีซึ่งท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ การนมัสการพระเจ้าในพระวิหารในพระธรรมสดุดีบทนี้ เป็นการ แสดงออกถึงความร่าเริงยินดีที่เขาได้รับการ ปลดปล่อยจากภาระที่หนักอึ้งนั่นคือความบาปภาระที่เขาต้องต่อสู้ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนก็เพื่อจะ ถูกยกขึ้นและพระนามของพระองค์ก็เป็นที่ สรรเสริญท่ามกลางประชาชาติทั่วโลก พระองค์ เชื้อเชิญผู้คนทั้งหลายได้เข้ามาหาพระองค์และวางภาระทั้งหลายไว้กับพระองค์บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ และเรียนรู้จากเราเพราะ เราสุภาพอ่อนโยน และจิตใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่าน จะได้พัก เราจะได้พักภาระทั้งสิ้นในพระองค์ นั่นคือความปรารถนาที่จะ เข้าเฝ้าพระเจ้า ในพระวิหารของพระองค์พระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ25หนุนใจเราว่าอย่าขาดประชุม อย่าขาดการประชุมแต่จงพูดหนุนใจกันให้มากขึ้น ครั้นเราจะบอกพี่น้องว่า อาทิตย์หน้าอย่าขาดโบสถ์นะครับผมเชื่อว่าคนที่รับฟังอาทิตย์หน้าไม่มาแล้วครับ แต่ประโยคอีกประโยคหนึ่งที่ พระธรรมตอนนี้บอกว่าจงพูดหนุนใจกันให้มากขึ้น เราพูดว่าอาทิตย์หน้าพบกันอีกนะครับ มารับพระพรของพระเจ้าด้วยกัน ก็ทำให้คนที่ได้ยินได้ฟังนั้น ได้รับการหนุนใจและมีความปรารถนาอยากจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน พี่น้องลองหันคุยกับคนข้างซ้ายข้างขวาสิครับว่าอาทิตย์หน้าพบกัน และเราจะรับพระพรของพระเจ้าร่วมกัน นะครับรู้สึกดีนะครับ ครับประการที่สองครับ พระเจ้าในโลกเมื่อเราเข้ามาสู่พระนิเวศของพระเจ้าพระวิหารของพระเจ้าและเราก็ต้องออกไปสู่โลกที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ผู้เขียนสดุดี มั่นใจว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน และพระเจ้าทรงเป็นความหวังทั้งสิ้น ของมนุษย์ทั้งปวงคำตอบอธิษฐานในการอธิษฐานนั้นอยู่ในพระเจ้าแม้ว่าเราทั้งหลายอาจจะพบว่าหลายครั้งพระเจ้าเงียบ หลายครั้งพระเจ้าตอบทันทีทันใด หรือพระเจ้า ไม่ตอบ หรือพระเจ้าอาจจะตอบช้า เราก็พบว่าที่พระเจ้าไม่ตอบนั้นจริงๆแล้วพระเจ้าตอบแล้วนะครับ ว่า ไม่ตอบ ที่เราต้องการ นั่นก็คือว่าพระองค์จะไม่ให้นั่นเอง และพระองค์บางครั้ง ถ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ต้องการและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระองค์ก็ตอบทันทีทันใด บางครั้งพระองค์ก็ให้เราเรียนรู้กับพระองค์ที่จะรอคอยคำตอบจากพระองค์ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเรา ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ใช่ตามความปรารถนาของเราพระองค์ทรงสำแดงฤทธานุภาพทั้งสิ้นนี้ โดยในธรรมชาติ พระองค์สถาปนาภูเขา พระองค์ระงับเสียงอึกอึก อึกอึงคึงขนองทั้งหลายของทะเลทะเลที่อลวนนั้น พระเจ้าก็ทำให้มันสงบ พระเจ้าของอิสราเอล ไม่ได้เป็นพระเจ้าของอิสราเอลเพียงผู้เดียว แต่เป็นพระเจ้าของชนชาติทั่วโลกนั้นดังนั้นเองพระวจนะของพระเจ้าจึงบอกว่าคนทั้งหลาย ทั้งสิ้นนั้นจึงจะมาหาพระองค์ ดังที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่แล้วว่าเพราะในพระองค์นั้นมีการอภัย และมีการเริ่มต้นใหม่ และมีการให้กำลังใจมีการหนุนใจ แม้ว่าภูเขาทั้งหลาย จะใหญ่โตมากมายทะเล คลื่นทะเลที่เวลามันคึกคะนองนั้นหรือว่าช่วงนี้ที่ฝน พายุฝนกำลังเข้ามานั้น มันอันตรายมาก แต่เราไม่ได้ไว้วางใจใน ภูเขาที่ใหญ่โตเราไม่ได้วางใจในทะเลที่น่ากลัวแต่เราวางใจในพระเจ้าผู้ทรงควบคุม สถานการณ์ทั้งสิ้นความโหดร้ายทั้งหลายนี้ความน่ากลัวทั้งหลายเหล่านี้แต่พระเจ้าทรงควบคุมอยู่ดังนั้นเองเราจึงพบว่าผู้เขียนสดุดีนั้นบอกเชิญชวนให้ เราได้รู้ว่า ไม่เพียงแต่ดวงอาทิตย์ยามเช้า ดวงอาทิตย์ที่เราทั้งหลาย อยากจะดูเวลาตะวันขึ้นหรือว่าเวลาตะวันตก ความสวยงามเหล่านั้นสรรเสริญพระเจ้า แต่แม้กระทั่งผู้คนทั้งหลายก็สรรเสริญพระเจ้า แม้ว่าผู้คนไม่สรรเสริญพระเจ้า ชวนพี่น้องให้คิดถึงตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้า นัก ขี่ลาเข้าไปกรุงเยรูซาเล็ม ในวันอาทิตย์ทางตาลนั้น ผู้คนต่างสรรเสริญพระองค์ร้องโฮสันนาแต่ผู้นำศาสนา พวกฟาริสี มาขอร้องให้พระเยซูบอกว่า ขอให้คนของท่านนั้นหยุดร้องสรรเสริญเสียเถิด พระเยซูตอบพวกเขาว่าไงครับ แม้ว่า คนไม่สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าก็จะให้ก้อนหินเหล่านี้สรรเสริญพระองค์ ธรรมชาติทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงสร้างนั้น มันก็มี ถูกสร้างอยู่และถูกตั้งอยู่วางไว้เพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักครับไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร จะสุขหรือทุกข์ จะอยู่ในที่ลึกหรือว่าอยู่ในที่สูงการสรรเสริญพระเจ้านั้น เป็นการทำให้เรานั้นได้สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ในการทรงสร้างในความรักในฤทธิ์อำนาจการพิทักษ์รักษาของพระองค์ ที่มีต่อเราในชีวิตประจำวันนั้นจอห์นแม็กอาเธอร์ได้กล่าวว่า พระสิริของพระเจ้า อยู่ในพระวจนะของพระองค์เมื่อใดก็ตามที่เราเปิดเผยถึงพระวจนะของพระองค์ และเมื่อเราประกาศพระวจนะ และพระวจนะก็ได้นำคนอื่นๆมาถึงพระคริสต์ เรากำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในหนทางที่สุด เพราะเมื่อคนคนหนึ่ง ได้รับความรอดเขาก็ได้เริ่มต้นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง และอุทิศชีวิตของเขาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นวงจรแห่งการถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็ได้เริ่มต้นที่ชีวิตของผู้เชื่อ เมื่อเราขอต่อพระเจ้าพระองค์จะสำแดงถึงความยิ่งใหญ่ของเราของพระองค์ให้กับเรา มัทธิวบทที่7ข้อที่7ได้กล่าวว่าจงขอแล้วจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดเพราะว่าทุกคนที่ ขอก็จะได้ทุกคนที่หาก็จะพบทุกคนที่เคาะพระเจ้าก็จะเปิดเผยพระองค์ให้กับผู้นั้น สิ่งสุดท้ายในเช้าวันนี้พระเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว การทรงประทานการเก็บเกี่ยวอย่างอุดมสมบูรณ์นั้น เป็นพื้นฐานของชีวิตของคนอิสราเอลซึ่งมีอาชีพในการ กสิกรรมในการทำไร่ ไถนา การปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ พระเจ้าทรงควบคุม ธรรมชาติพระองค์ทรงเยี่ยมเยียน พระองค์ทรงรดน้ำให้พืชไร่พืชนาของเขาด้วยฝน และเขาก็ได้สัมผัสถึงการดูแลของพระเจ้า การที่เขาเป็นพลเมืองของพระเจ้านั้นเขาจึงได้รับพระพรอย่างอุดมสมบูรณ์ และแม้กระทั่งในปัจจุบัน ใน อาณาเขตของการปกครองของอิสราเอลและ ปาเลสไตน์ บนถนน ที่มีพื้นดินพื้นที่สองข้างทางฝั่งซ้ายเป็นเขตปกครองปาเลสไตน์ฝั่งขวาเป็นเขตปกครองอิสราเอล ฝั่งขวามีแต่ทราย แทบจะไม่มีหญ้าหรือว่าต้นไม้แต่ฝั่งซ้ายที่เป็นของอิสราเอลนั้น มีแต่สวน มีแต่พืช เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน และพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งประชากรของพระองค์ผู้เขียนสดุดีจึงสรุปว่า ธรรมชาติทั้งสิ้น ร้อง โห่ร้องด้วยความชื่นบานสรรเสริญพระเจ้า เราทั้งหลาย ได้รับพระพรนั้นเพื่อจิตวิญญาณของเราจะได้สรรเสริญพระเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้า โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในการเนรมิตสร้าง และ ผลผลิตทั้งหลายที่พระองค์ทรงประทานให้นั้น แม้ว่าเราทั้งหลายจะอยู่ในสังคม แบบ ซูเปอร์มาร์เก็ต เราไปหาผลิตภัณฑ์ในตามห้าง ตามร้านค้า เราไม่ได้ไป หาอาหารหรือว่าไปหาผลิตภัณฑ์ต่างๆตามพืชสวนไร่นา เราอาจจะเห็นรอย ยิ้มเราอาจจะมีรอยยิ้มเมื่อเราได้เห็น เกษตรกร ขับเกวียน และมีพืชไร่พืชนาของเขามาเต็ม เกวียน เมื่อเกวียนสะดุดหิน เราก็จะเห็น ผลิตผลที่เขาเก็บเกี่ยวมานั้น ฟองฟู่กระดอน เป็นผลิตผลที่น่าเก็บเกี่ยว ปัจจุบัน การเกษตรกรรมนั้นเป็นอุตสาหกรรม เราอาจจะเห็นภาพนี้ได้ อีกขึ้นได้น้อยลง จากที่เกษตรกรที่ทำแบบ ดำรงชีวิต ในการทำเพื่อ เลี้ยงชีพ ไม่ได้ทำเพื่ออุตสาหกรรม แต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้า ไม่เพียงดูแล เพียงชาว คนที่ทำเกษตรกรรมเท่านั้นแต่พระองค์ทรงทำในทุกๆอาชีพของประชากรของพระองค์ เมื่อเราแสวงหาพระองค์เมื่อเราวางใจในพระองค์ เมื่อสักครู่ ท่านอาจารย์จันแหลมได้ นำประวัติของบทเพลง พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อหรือว่าโอความสัตย์จริงยืนยงมาให้กับพี่น้องแล้ว นะครับบางท่านที่มาช้านะครับเนื่องจากสคริปต์เราตรงกันนะครับโดยการทรงนำของพระเจ้า ก็จะพูดอีกนิดหนึ่งนะครับว่า ผู้เขียนบทเพลงที่เราจะร้องด้วยกัน อีกสักครู่นี้นะครับ คือโทมัสโอซิสโฮมนะครับเขาเป็นเด็กที่ยากจนแต่ว่าในชีวิตของเขานั้นเป็นคนที่ขยันเรียน เขา ด้วยความยากจนนั้นเองเขาจึงได้เรียนแค่ระดับประถมศึกษาเท่านั้นเองแต่เขาก็ ได้ทำงานเป็นครูในโรงเรียนที่บ้านเกิดของเขา และยังได้เป็นผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์เขาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่ออายุ 27 ปี และ ด้วยความกระตือรือร้นของเขานั้นเขาได้เป็นผู้อภิบาลคริสตจักรแห่งหนึ่งในคณะเมโทดิสต์ แต่ด้วยสุขภาพที่ไม่ดีดังที่เราได้ยินเมื่อสักครู่แล้วนั้นเขาก็ ลาออกจากการรับใช้แต่เขาดำรงชีวิตด้วยการขายประกัน ในประสบการณ์ของเขาในการติดตามพระเจ้านั้นเขาบอกว่า รายรับของผมไม่ได้มาอย่างเป็นกอบเป็นกำ ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม ทั้งนี้เพราะสุขภาพที่ย่ำแย่ ถึงกระนั้นก็ตามผมไม่ลืมที่จะบันทึกว่าพระสัญญาแห่งความสัตย์ซื่อเที่ยงตรงของพระเจ้านั้นไม่เคยล้มเหลว ของประทานสิ่ง ดีที่ให้นั้นเต็มล้นในใจ ของผมด้วยความชื่นชมยินดี เขาได้ประพันธ์บทเพลง ด้วยพื้นฐานของพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ21ถึง23ที่บอกว่า ข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นมาได้ ข้าพเจ้ามีความหวังขึ้น เมื่อข้าพเจ้าคิดได้ว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง พระเมตตาของพระเจ้าไม่เคยสิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักเราทั้งหลายจึงตอบสนองพระเจ้า ด้วยการนมัสการ ซึ่งเป็นการตอบสนองพระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงกระทำ ในอดีต ในปัจจุบันในชีวิตของเรา และในอนาคตพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เอง และใน พระราชกิจแห่งการไถ่การพิพากษา การนำแผนการของพระองค์ให้สำเร็จในพระเยซูคริสต์ และเราทั้งหลายก็ตอบสนองพระองค์ด้วยการเฉลิมฉลองพระคุณของพระองค์ความรักของพระองค์และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยความเชื่อศรัทธา ด้วยจิตใจที่สำนึก ในพระคุณ ยกย่องถวายเกียรติแด่พระเจ้าและถวายตัวเราให้กับพระองค์ ดังนั้นเองทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติสรรพสิ่งทั้งหลาย และมนุษย์ซึ่งเป็น สิ่งสูงสุดหรือว่าจุดสูงสุดสุดยอดในการทรงสร้างของพระองค์นั้น เราจึงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ